เขาว่าไง
ไซส์คุณคูณสองกับน้องโบ๊ทเลยนะเนี่ย
เอาเหรอเอาเหรอ
อ๋อแต่ว่ามีอีกสองคนนะ
อ่ะนะครับก็
อีกสองคน
เดี๋ยวอ่าเราก็จะมีศิลปินนะฮะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะฮะไปอ่าขายเสื้อนะฮะเป็นเสื้อครบรอบ
ค่ะ ค่ะจำหน่ายเสื้อ
เก้า ปีดาราเดลี่เก้าสู่ปีที่เก้าน้ำใจเมียนหมดนะฮะคู่จิ้นหลากหลายคู่จริงนะฮะใครสนใจเสื้อตัวไหนตัวละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับรายได้เราจะมอบให้กับมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็นี่แหละค่ะทางมูลที่อาสาเพื่อพึ่งพายำยากสภากาชาดไทยนะจะนำเงินส่วนนี้นี่แหละไปช่วยเหลือในจุดต่างๆที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะก็มาร่วมทำบุญกันนะจ๊ะแต่ว่ายังมีศิลปินอีกสองท่านที่ใจบุญ
ครับ อ่า
อ่ารอเราอยู่แล้ว
เช็คเสียงหน่อยเช็คเสียงหน่อยอ่านะฮะ
อ่า
ฮัลโหล
ยังยังคือมัน
หลับหรือยัง ง่วงไหมครับ
ไม่ง่วงนะ
ขอเสียงไบรท์เนสหน่อย
เบาเบาไปนะ
ยังเบาอยู่เราต้องส่งเรา
เบาไปนะ
เราต้องไปเช็ค
อ่า
ขอเสียงไบรท์เนสหน่อย โอ้โหมาแล้วเริ่มตื่นไง
เริ่มตื่นเริ่มตื่น
หมาแกเที่ยงหมาแกเที่ยงนอนแต่ช่วงเบาวลีอ่ะดูเบาวลีเสร็จแล้วก็มีนอนนอนหลับตื่นตื่นบ้างอะไรบ้างฮะแล้วสะดุ้งมาปั๊บเออไบรท์เนสมาแล้วนี่นะตื่นปั๊บกดป้ายไฟแลบนี่ นี่อาชูป้ายไฟหน่อย
โอ้ยมาเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้สวยมากเลยหัวใจ บี เอ็น Brightness นี่นะฮะ
ค่ะ ใช่ อุ้ยทุกคนแบบพร้อมเพรียงฟอนต์ตัวเดียวกันเลยนะเนี่ย โอ้โห
ไบรท์เนสถ้าพี่เป็นแกสองคนนะพี่ตกลงไปตั้งนานแล้ว คนเขาเชียร์กันขนาดนี้ จริงพี่พ่อขอแล้วเออ อ่ะ
เขาบอกพร้อมแล้ว
วันนี้น้องเข้ามาสร้างสีสันกันแล้วนะฮะ
พร้อมแล้ว ค่ะ
น่ารักเช่นเคยนะครับทั้งน้องไบร์ทและก็น้องเนทนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ครับเพราะฉะนั้นครับขอเสียงดังๆนะฮะให้กับคอนเสิร์ตของสองซุปเปอร์สตาร์ไบรท์เนท
สวัสดีครับ นะเสียงดีไม่มีตก
เธอคือคนที่รักและสอนทุกอย่างให้ฉันได้รู้จัก กับความรักและ เธอคนที่รักก็สอนให้เจ็บ และทิ้งให้ต้องเจ็บ อย่างนี้ แค่ อยากรู้อีกนานไหมกว่าจะผ่านไปสักที วันเดียวที่เลิกกันยังเจ็บขนาดนี้ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะดีขึ้นหรือเปล่า เพิ่งรู้ว่าเลิกกัน มันเจ็บมันปวดร้ วมันทำให้ใจของฉันนั้นว่างเปล่า แค่เธอน่ะทิ้งไป เฝ้านับวันอยากให้มันได้ผ่านพ้นไป วันเดียวที่เนิ่นนาน เอาไหนขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหม โอเค มา เหมือนว่าแต่ละเข็ม ของเวลา มันช้าและเนิ่นนานที่เดินไป แค่ อยากรู้อีกนานไหม กว่าจะผ่านไปสักทีว่าวันเดียวที่เลิกกันยังเจ็บขนาดนี้ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะดีขึ้นหรือเปล่า เพิ่งรู้ว่าเลิกกัน มันเจ็บมันปวดร้าวมันทำให้ใจของฉันนั้นว่างเปล่า แค่เธอน่ะทิ้งไป เฝ้านับวันอยากให้มันได้ผ่านพ้น ไป yeah วันเดียวที่นานนาน เอาไหน ขอดูคนมีป้ายไฟหน่อยได้ไหม สูงสูงเลย ท่อนสุดท้ายนะครับผม ช่วยกันร้องหน่อยนะ ว่า แค่ อยากรู้อีกนานไหม กว่าจะผ่านไปสักที วันเดียวที่เลิกกันยังเจ็บขนาดนี้ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะดีขึ้นหรือเปล่า เพิ่งรู้ว่าเลิกกัน มันเจ็บมันปวดร้าวมันทำให้ใจของฉันนั้นว่างเปล่า แค่เธอน่ะทิ้งไป เฝ้านับวันอยากให้มันได้ผ่านพ้น ไป วันเดียวที่เนิ่นนาน วันเดียวก็เกินพอ สวัสดีครับ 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 แนะนำตัวก่อนเลยนะครับผม Bright เอ เอฟ เก้า นะครับ โอ้โหวันนี้ดีใจมากๆนะครับผมที่มีโอกาสดีๆนะครับมาร่วมงานกับทางดาราเดลี่นะครับผมเก้าปีดาราเดลี่น้ำใจไม่มีวันหมดนะครับก็เป็นอีกปีนะครับผมที่ทางดาราเดลี่นะครับได้รับเชิญไบร์ทมาแล้วก็ได้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับผมก็ขอให้ทางดาราเดลี่นะครับผมมีกิจกรรมเพื่อสังคมแบบนี้ไปหลายๆปีเลยนะครับ โอเคเป็นยังไงฮะเพลงแรก ไหวไหม แหมพวกเราก็ไหวคนอื่นนะไม่ไหวแล้ว <laughs> อยากฟังกันอีกไหมครับทางนี้ ยาก ครับผมก็ วันนี้นะครับก็ถือว่าพวกเรามาร่วมกันทำบุญนะครับเอาไหนใครซื้อเสื้อแล้วบ้าง อ้าวแล้วที่ไม่ยกล่ะ รอซื้อของผม ใช่ไหม <laughs> มโนไปเองอีกผม <laughs> โอเคครับผมวันนี้นะครับ ก็บรรยากาศอบอุ่นมากนะครับผม ก็ขอบคุณแฟนคลับด้วยนะครับที่มา มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับมาให้กำลังใจนะทั้งไบร์ททั้งเนสทั้งไบร์ทเดี่ยวทั้งเนสเดี่ยวนะครับผมแล้วก็ทุกๆคนที่ให้ความร่วมมือนะมารับชมตรงนี้นะโอเคสำหรับเพลงต่อไปนะครับ มาขยับแข้งขยับขาอัพจังหวะให้มันเร็วขึ้นแล้วกันมา Wow, you like a heart and it's turning like we're gone in the war. You like a rose, we keep throwing fingers slamming the door. You like a saw, damn dysfunctional, we stop keeping score. You like a sick, yeah, I know that we can do this no more. Eh, but baby, do you go again, do you go again, and making me love you. Yeah, I stopped using my hair, using my hair, let it all go. I got you stuck on my body, on my body, I like a tattoo. And now that I feel so better, feel so better, coming back to you. So I cross my heart and I hope to die that I'll only stay with you one more night. And I know that I said it a million times that I'd only stay with you one more night. I try to tell you no, but my body keeps on telling you yes.
Try till you stop, but your lipstick got me so out of bed. I'll be waking up in the morning, party hating on myself. I'll be waking up feeling satisfied and guilty as hell. Hey, but baby, there you go again, there you go again, I'm making me love you. Yeah, I stopped using my hair, using my hair, let it all go. I got you stuck on my body, on my body, I like that tattoo. And now I feel still better, feel still better, coming back to you. So I cross my heart and I hope to die. And I know I said it a million times. Ah, oh, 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 oh. เอาใครร้องเป็นบ้างเด้อ But I'd only stay with you one more night. Fuck yeah. Ooh, yeah, baby, give me one more night. Yeah, baby, give me one more night. Ooh, yeah, baby, give me one more night. Yeah. But baby, there you go again, there you go again, I'm making me love you. Yeah, stop using my hair, using my hair, let it all go. Got you stuck on my body, on my body, I like a tattoo. Yeah, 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 yeah. So I cross my heart and I hope to die. Come on, let only stay with you one more night. Ow. And I know I said it a million times. ทางนี้ทางนี้ But I only stay with you one more night. So I cross my heart and I hope to die. What, what, what? And I only stay with you one more night. And I know I said it a million times. That I only stay with you one more night. Yeah. โอเค ขอบคุณครับอ่าหอมปากหอมคอนะครับผม โอเคสำหรับต่อไปนะครับผม ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะฮะ ผมยังขนผู้หญิงคนหนึ่งมาด้วย <laughs> ต้องขนนะคนนี้ โอเค ไหนขอเสียงแฟนคลับสาวเนสหน่อยเร็วเอาใครอยากฟังเนสบ้าง
โอ้โหโอเคเนสมีกำลังใจแล้วแหละครับ
ค่ะ
Come on ครับ come on
อ่า
<laughs> โอเค ขอยกไปที่ให้กับเนสเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ my friend สวัสดีค่ะ everybody yeah good evening good evening yeah โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีผู้ใหญ่ข้างหน้าด้วยนะคะ สวัสดีข้างหลัง สวัสดีซ้ายขวาด้วยนะคะ พี่พี่ทีมงานด้วยนะคะ วันนี้ดีใจค่ะ ขึ้นมาพูดมากเลยนะคะ ต้องต้องบอกก่อนว่าดีใจมากครั้งนี้เป็นปีที่สองแล้วที่ได้มาร่วมงานกับดาราเดลี่นะคะ ดาราเดลี่ค่ะนะ เดลี่ค่ะ L L โอเค อย่าหัวเราะสิ ตื่นเต้นนะ เห็นอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นอยู่กำลังคลายความตื่นเต้นของตัวเองอยู่นะคะ เมื่อกี้เขามีเพลงสากลมาแล้วใช่ไหมคะ เมื่อวานนี้ก็ได้ร้องเพลงสากลไปแล้วนะคะ วันนี้จะมาแก้ตัวใหม่เป็นสากลนะคะสำหรับเพลงต่อไปนี้ค่ะ เป็นหนึ่งเพลงพิเศษละกันที่ตั้งแต่ร้องอยู่ในบ้านแล้ว ไม่เคยกล้าเอามาร้องอีกเลยนะคะ ก็วันนี้อยากจะเอามาร้องค่ะ มอบให้คุณพ่อละกันนะคะ เพราะว่าวันนี้งานวันเกิดคุณพ่อนะคะ Happy Birthday พ่อด้วยพ่ออยู่ขอนแก่นนะคะ พ่อ พ่อ โอเคค่ะ หวังว่าพ่อจะได้ยินนะคะ เดี๋ยวโทรไปเซอร์ไพรส์วันนี้ละกันนะคะสำหรับเพลงต่อไปนี้ค่ะ กับเพลงของ Bruno Mars นั่นเองนะคะ กับ Just the Way You Are ค่ะเฮ้ยใครร้องได้ช่วยร้องนะคะ ใครร้องไม่ได้ยกมือสูงค่ะ เรามั่นใจในวงแขนของเราอ่า His eye, his eye makes I look like I'm shining. His hair, his hair, when it perfectly without him trying. He's so wonderful, and it's every day. Yeah, I know, I know, when you compliment him, he wants to believe me. It's all, it's all the thing that he don't see what I see. And every time he asks me, do I look okay? I say, when I see your face, there's not a thing that I will change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stays for a while. 'Cause for you amazing, just the way you are. Yeah. His lips, his lips, I could kiss the away if he lets me. His love, his love, his and I think is so sexy. He's so wonderful, and it's so every Say โอ้ข้างหลังว่า You know, you know, you know I never ask you to change. It's perfect what you searching for and just say the same. So even everybody, if you look okay, you know what I say. When I see your face, there's not a thing that I will change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause boy, you're amazing, just the way you are. The way you are, the way you are. 'Cause boy, you're amazing, just the way you are. When I see your face, there's not a thing that I will change. 'Cause boy, you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause boy, you're amazing, just the way you are. Thank you. Thank you very much. โอเคค่ะ สำเนียงดีใช่ไหมคะ แต่ไวยากรณ์อย่าพูดถึง <laughs> ไม่เป็นไรค่ะฝรั่งภาษาอังกฤษฝึกได้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังฝึกอยู่ค่ะ ฟังเพลงเรื่อยๆดูหนังไปเรื่อยๆเขาบอกนะคะ ทฤษฎีใครก็ไม่รู้นำมาใช้ไปก็น่าจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ เมื่อกี้เพลงสากลผ่านไปหนึ่งเพลงนะคะ มอบให้อ่าคุณพ่อไปแล้วมอบให้ทุกคนไปแล้วนะคะ หนึ่งเพลงต่อไปนี้เราจะมาเปลี่ยนแนวค่ะ ไม่ใช่เห็นว่าหน้าสากลอย่างนี้แล้ว จะร้องเพลงแนวอื่นไม่เป็นนะคะ หมอลำลูกทุ่งก็ร้องเป็นนะคะ อย่าดูถูกนะคะสำหรับหมอลำลูกทุ่งนะคะ เป็นคนขอนแก่นค่ะ เลยฮ้องเพลงลูกทุ่งได้หมอลำได้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะใครอยู่ขอนแก่นบ้างเนาะโอ้ยมีคนกรุงเทพเหรอเนี่ยในกรุงเทพเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหัดให้นะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเลยดีกว่า เพลงต่อไปนี้นะคะ อยากจะเห็นคนที่อยากมีผู้ชายในฝันบ้างอะไหนขอเสียงคนที่อยากมีผู้ชายในฝันได้ไหมคะ ถ้างั้นมาเลย Music อันนั้นแน่ขอดูมือหน่อยดิ เมื่อไรเธอเจอผู้ชายในฝันจะได้เจอกันคงดี พอตื่นขึ้นมาพอลืมตาทุกทีไม่มีผู้ชายในฝัน มือสูงๆได้หรือเปล่าคะ เยี่ยมมาก ปรบมือตามก็ได้อ่ะอ่ะ ตั้งแต่เป็นสาวตั้งนานหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าฟัง ฝันว่าพบผู้ชายยอดดี เพียงมาออดอ้อซอ คำสนองว่ามี ฝันว่าคิดอยู่ว่าถ้าถูกลวนลามจะทำไงดีอะ ความคิดพอหยุดลงปั๊บอะหมุบหมับหนุบหนับเขาจับเขาจีบตกใจตื่นมาสิ เสียดายจัง เสียดายตังค์ ซื้อลอตเตอรี่ไปไม่ถูกค่ะเสียดายตังค์ อ้าวอ้าวมามา อย่าเพิ่งปวดแขนค่ะชูขึ้นมาเรื่อยๆ ตีห้าไม่ถึงก็กลัว คิดทำตัวแล้วฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิก กระซีกระซิกน่ารักน่าตี ขึ้นมาออดอ้อซอ คำสนองมากมี ฝันว่าคิดอยู่ว่างๆถ้าถูกลวนลามจะทำไงดีอ่ะ อะความคิดพอหยุดลงปั๊บอะตุกกระจะอะตุกกระจะเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาตีสี่ว่า เสียดายจัง เสียดายจัง เบื่อดนตรีเนี้ยเขาให้โซโล่อะ ซึ่งเป็นคนไม่ค่อยเต้นเลยจริง เป็นคนไม่ค่อยชอบเต้นเลย ใครมาเป็นแดนเซอร์ตรงนี้ไหมคะ เชิญค่ะ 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 เชิญค่ะมาเป็นแดนเซอร์ตรงนี้ค่ะ มามา เมื่อไรจะเจอผู้ชายในฝันจะได้เจอกันคงดี พอตื่นขึ้นมาพอลืมตาทุกทีไม่มีผู้ชายในฝัน เขาไม่กล้าขึ้นมาเต้นกับหนูอ่ะ เออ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  ที่หากไม่ถึงกับกวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิบกระซิบน่ารักน่าดู เที่ยมาออดออซอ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 ทำสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่ว่าว่าถ้าถูกลวนลามจะทำไงดีเนี่ยอะความคิดพอหยุดลงปั๊บอัตุกตะอัตุกตะเขาจับเขาจับ ตกใจตื่นมาสินี่
แม่
เสียดายจัง
เออเสียดายนี่
ถึงกับดับเลยทีเดียวนะคะเพลง โหไว้ของแรงจริง ดับเลยพี่แกบึ้มมานะ
ไม่ไม่ดังอีกต่างหาก โอ้โห
โหย
เลยเลยเลยโอเคมาแล้ว
จบแล้วว่า
อ่าขอเสียงปรบมือให้กับน้องเนสกับไบรท์
โอ้โห
โอ
ด้วย
้
ค่ะ
แม่ เสียดายแทน
กำลังฟินเลยอ่ะ
กำลังลุ้นอยู่เลยขึ้นมาแบบกำลังแบบแบบจะมันจะมันจะอย่างเงี้ย
เอาเอา ใช่ใช่
ทีมงานก็บอกว่าเฮ้ยขึ้นไปเต้นเลยขึ้นไปเต้นเลยบอกคุณเรากำลังแบบฟินเลยเนาะดูเขาเต้นแบบสีกันนะแบบเออ
ยังไม่โดนเลย
ยังไม่ถึงขั้นนั้น
ไม่ใช่ยังยัง
นะเอาวันนี้น้องเขาจะมาร่วมกิจกรรมนู้นเสื้อของเรารออยู่แล้วนะคะ
ฮะ มาเด็กๆยกขึ้นม
อ่า
เน่
า โอ้โหไบรท์เนสนี่ไปที่ไหนก็สร้างสีสันวันก่อนไปรถไฟนี่ฮากันระเบิดระเบ้อ
ค่ะ
เออเออนี่นี่นี่
โอ้แต่วันนี้ทรงผมพี่ฮามากครับ
เป็นซุปเปอร์สยา
สมมติ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเสร็จนี่ผมรับงานต่อดาวนาแม็ก
อ๋อ
เป็นงานของอ่าท่านผู้เฒ่าเต่า
อันนี้
ดีมากดีมาก
ครับผม
ที่เราเห็นอยู่นะคะเป็นเสื้อที่แบบว่าไม่เหมือนกับที่เราจำหน่ายทางด้านบนตรงนั้น
อืม
ครับ
จะมีลายเซ็นพิเศษด้วยตรงนี้นะคะที่น้อง
ใช่ค่ะ สดสดร้อนๆเลย
ใช่น้องเนซองใบเพิ่งจะเซ็นกันสดๆร้อนๆเลยแห้งหรือยังแห้งแล้วนะคะ
แห้งแล้วค่ะ
สิบตัวด้วยกันใช่ไหม
สิบตัวเท่านั้น
อ่า
นะฮะเอ้าและตอนนี้นะครับใครยกมือเร็วก็ได้จับจองเป็นเจ้าของไปในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะฮะ
ครับ
อ่านะมีอะไรอยากจะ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 อ่าก่อนเปิดเปิดทำการขายไหมฮะ
อืมก็
แบบมาฝากฝากหน่อยไหมฝากนะ
อ่าได้ครับ
ไม่ความหมายอะไรยังไงฮะ
ตัวนี้มันพิเศษมากที่ว่ามีอันนี้ที่เซ็นๆร้อนๆสดๆร้อนๆเนี่ย
อ่า
ค่ะ
ครับ
อย่าคิดนะครับว่าลงเวทีแล้วจะเซ็นให้
นี่
อ่า
อ่า
คิดว่าไม่
สิบตัวนี้เท่านั้น
เอาเซ
อ๋อเหรอนึกว่าหญิง
สิบตัวนี้เท่านั้น
อ๋อยังไม่ใช่นะ
จบแล้วจบเลย
จบแล้วจบเลย
ใช่
นี่นี่ทางทางน้องเนสนะฮะน้องเนส
เดี๋ยวนิดนึงนะเจอน้องนี่เหมือนเดิมตลอดเลยนะตั้งแต่ปีที่แล้วถึงนะเสียงทองแดงตลอดเลย
ค่ะ
แซว
แซวแซวแซว
ไปผมไป
แล้วน้องเน้นฮะน้องเน้นฮะ
ค่ะ
อะไรบัฟอะไรสักหน่อยไหมฮะ
ปากของหนูก็ก็โอเคอยู่แต่ว่าไม่
เมื่อกี้เมื่อกี้ที่พี่บอกพี่ที่บอกอะไรนะฮะรูปรูปนี่คือแรงบันดาลใจที่จากตัวเองเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
จากตัวเองเลย
ใช่ก็มันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่กับในภาพนะจริงนะ
โอ้โหผมว่าต่างเยอะ
ใช่น้องเขาซ่อนรูป
คือ
ซ่อนรูปจริงๆซ่อนจะไม่รู้หามันหาไม่เจอเนี่ยเหมือนฉันเนี่ยแหละ
ซ่อนรูป แต่น่ารักน่ารักอ่ะสองคนนี้ครับเอ้าเราเริ่มเลยนะสิบคนกับสิบตัวนับหนึ่งสองสามเชิญบนเวที
มาเลย
มาทีมงานช่วยนับด้วย
ช้าหมดอดนะคะ
มา มาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วฮะ นับกันหน่อยครับมาแล้ว
วิ่ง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 
สองตัวสองตัว
เดี๋ยว
สามสี่ห้า
ค่ะ
เอาบอกบอกพี่งานบอกพี่งาน
ค่ะ
เท่าไหร่นะครับ หกนะครับเหลืออีกสี่ครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาเหลืออีกสี่ท่านครับมาเชิญครับมาแล้วพี่มา